เอาละครับเข้าสู่ช่วงแกะประเด็นมาที่ได้เกริ่นไว้กับวันนี้เรามาแกะประเด็นกับท่านบรรดาสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในไล่ๆเรื่องครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับท่านครับผ่านมา10 วันเฝ้าระวังอันตรายกันมา
ครับช่วงนี้ก็เหมือนนำเรียนพี่น้องประชาชนครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา ระยะทาง ทางหลวงหมายเลข 41 นะครับ
ครับ
200 กว่ากิโลเมตร
โอ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย
้
ก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะครับ ก็ขอกราบเรียนว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้มีนโยบายนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับว่า ใน 200 กิโลเมตรเนี่ยของทางหลวงหมายเลข 41 เนี่ย ในเทศกาล สงกรานต์นะครับ
ค่ะ
คงจะมีความเข้มข้น
อืม
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับอย่างจริงจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการ 10 รถขมนะครับ
ครับ
มาตรการของ ผู้ขับขี่ในเรื่องของหมวกกันน็อก นะครับแล้วก็เรื่องของเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
ครับ
นะครับในแล้วเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจฝ่ายปกครอง อาสาสมัครนะครับพี่น้อง ใน 10 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมถึงวันที่ 5 มกราคม
ค่ะ
ครับ
68 นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มี ผู้เสียชีวิตนะครับ 24 รายนะครับ 24 ราย
อืม ทั้งหมด24 รายนะครับ
ครับผม
ค่ะ
บาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับ
บาดเจ็บก็ 89 ครับบาดเจ็บถึง100ครับถึง100ครับ
อืม ค่ะ
ถึง100นะ
100 รายครับ
ถึง
ครับบาดเจ็บถึง
100
ร้อย
100 ราย
รายครับแต่จำนวนอุบัติเหตุได้89 ราย
89 ราย
บาดเจ็บประมาณ100
ค่ะ
รายนะครับ
ครับเสียชีวิต24 ราย
24 ราย24 ราย
อันนี้ 10 วันของสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่คราวนี้ค่ะมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1-2 มกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่ป่าเวอำเภอไชยาค่ะที่ตรงนั้นมีผู้เสียชีวิตสูงถึง
ครับ
12 รายกันเลยค่ะ
อืม
ตรงนี้เรามีการสอบสวนหรือว่ามีการวางแนวทางในการแก้ไขไม่ให้เกิดซ้ำยังไงบ้างคะท่านรอง
ครับ ในรายที่1นะครับในวันที่1เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของรถ ท่องเที่ยวนะครับนำเที่ยว
ครับ
พี่น้องจากมหาชัยนะฮะ
อืม
ในการเดินทางเนี่ยก็มีผู้โดยสารเนี่ย35แล้วก็มีคนขับ1แล้วก็ผู้ช่วยขับ1นะ
โอ้
ค่ะ
ครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุประมาณสักทุ่มกว่าเนี่ย5นะครับเสียชีวิต5เลยนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าทางหลวงหมายเลข41ประมาณหลักกิโลเมตรที่179เนี่ยนะครับบวก700เนี่ย ก็เป็นการก่อสร้าง นะครับปรับปรุงผิวถนนนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการตรวจรับ
ค่ะ
นะฮะเลยทำให้ เกิดทัศนวิสัยนะครับที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ระมัดระวังก็เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับเพราะว่า1กาดเลนบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นปลายโค้งพอดีนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีกาดเลน
อืม
อืม
2เส้น ตีนะครับเส้นกลางถนนเส้นจราจรข้างทางก็ไม่ได้ตี
เส้นจราจร
ยังไม่ตีที
ครับแล้วก็3ไฟส่องสว่าง
ครับ
นะครับ
ก็ยังไม่มี
ก็ยังไม่มีนะ
อืม
คือผมเลยนำเรียนว่า เหตุการณ์ของจังหวัดเราเนี่ยเกิดจากเรื่องของบุคคลด้วยนะครับผู้ขับขี่เองก็อาจจะประมาทนะครับ
ครับ
สภาพถนนที่กรมทางหลวงรับผิดชอบนี่ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทัศนวิสัยนะครับเป็นกลางคืนด้วยแสงสว่างมันก็ไม่พอนะครับ ตรงนั้น ก็จะพ้นมาอีกประมาณ4กิโลเป็นกับกิโลเมตรประมาณ174 175เป็นทางตรงนะฮะ
ค่ะ
ก็วัน
ที่สอง
ครับ
ถัดมาคือรุ่งเช้าวันนะ
ก็ รุ่งเช้าครับอีกวันหนึ่งก็
ครับ ครับ
เป็นวัยรุ่นนะฮะ
อืม
ขับรถตอนครึ่ง มาจากชุมพรจะไปจังหวัดตรัง ก็ในรถก็มี ผู้โดยสาร7รายนะครับ ก็พอระยะเบรกเนี่ยไม่มีเลยนะฮะที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาดูเนี่ยผลปรากฏว่า30กว่ากิโล30กว่าเมตรนะระยะวิ่งเข้าชนต้นไม้
ไม่มีเบรกครับ
ก็ ไม่เบรกเลยฮะ ไม่เบรกเลยครับวิ่งเข้าชนต้นไม้ โป๊ะเข้าไปก็คือแสดงว่าผู้ขับขี่นี่หลับใน
อ๋อ อืม
ผลปรากฏว่า6คนเนี่ยก็ คาที่
ครับ
อีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างหลังนะฮะเป็นผู้ชายอายุ25เนี่ยไม่ได้คาด เข็มขัดแต่ไปกระแทก กับเบาะ
อืม
ก็ผลปรากฏว่าไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะครับถ้าก็7รายพอดีนะครับตรงนั้นนะฮะ
อืม
เนื่องจากว่าเป็นทางตรง ระยะทางเนี่ยมันตรงหลายกิโลนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลย ท่านผู้ว่าก็เลยวางแนวทางไว้ 2-3 แนวทาง
ค่ะ
นะครับว่า
ครับ
เส้นทางหลวงหมายเลข41เนี่ยประมาณ200กิโลเนี่ยเราคงจะต้องมี จุดที่มันชะลอความเร็วนะครับลดสปีดลง
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะให้ พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยระมัดระวัง ส่วนที่2เป็นเรื่องของไฟจราจรที่จะต้องไฟวาบนะครับจะต้องแจ้งเตือนพอทุกจุดนะฮะเราจะต้องดำเนินการ
ค่ะ
ส่วนที่3ก็คือป้ายครับป้ายต่างๆที่เราคงจะต้อง
ค่ะ
มีการกำหนดนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับมีด่านมีไฟและมีป้ายเตือนนะครับแล้วกาดเลนเส้นตีอะไรเงี้ยเราจะดำเนินการให้ชัดเจนนะครับก็2เคสเนี่ย ก็ถือว่า5 บวก 7เป็น12นะฮะ
12ครับ
ก็ถือว่าเยอะนะครับตรงนั้นเป็นทางหลวงหมายเลข41นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ คงจะถอดบทเรียนนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่านะครับท่านธีรุตท่านได้มีหนังสือนะครับแจ้งไปทางหลวงแล้วนะครับว่าให้เตรียมนะครับยังไงให้ชัดเจนนะครับทุกอย่างนะครับในเรื่องของมาตรการทางถนนนะครับ
ค่ะ
ครับเราก็จะดำเนินการให้ครับ
ครับเพื่อจะรองรับในส่วนของสงกรานต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
สงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วยครับ
การด้วย
ทางถนนและทางน้ำบ้านเราก็เกิดขึ้นเหมือนกันครับเรือล่มที่เกาะพะงันเนี่ยนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็นำเรียนอย่างนี้ฮะว่า ขณะนี้เนี่ย ทาง เหตุการณ์ที่หาดริ้นนะครับ
ครับ
ครับผลปรากฏว่า ในวันที่ 29 เนี่ย ก็มีการ จ้างเนาะเรือนะครับออกไป นอกบริเวณซึ่งเป็นการฝ่าฝืนนะครับ ประกาศของกรมอุตุ เรื่องของพายุคลื่นลมแรงแล้วก็ที่ห้ามเรือเล็ก งดออกจากฝั่ง ฝ่าฝืนประกาศกรมเจ้าท่าเรื่องของมาตรการความปลอดภัย และที่สำคัญ ไม่ปฏิบัติตาม ข้อแนะนำคือ ไม่ให้ออกแล้วไม่พอกรณีที่ ผู้โดยสารไม่สวมเสื้อชูชีพอีก
อืม
ไอ้นี่นะครับเป็นเรื่องที่เราต้อง
อืม ครับ
ดำเนินการเข้มงวดนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย ก็คนขับนะครับก็ขอสงวนนามไว้ก่อนนะฮะ
ครับครับ
ก็เป็นพี่น้องเรานี่แหละครับ
อืม
ก็ได้แจ้งข้อหานะครับว่ากระทำ โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น เสียชีวิตนะครับ ก็ตรวจสารเสพติดนะครับแล้วก็บังคับใช้กฎหมายก็ทาง ผู้ขับเรือนะครับก็รับสารภาพนะครับทุกข้อกล่าวหานะครับ
อืม
แล้วก็ขณะนี้ก็ทางเราก็ติดตามนะครับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับชาวเกาหลีเนี่ยมาตกลงช่วยเหลือค่าสินไหมทดแทนตามกฎหมายต่อไป
อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าก็เน้นนะครับให้ฝ่ายปกครองในพื้นที่เกาะพะงันเนี่ยแล้วก็ตำรวจนะครับ แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวนะฮะ ให้ใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นครับทุกรูปแบบนะครับเพื่อ ไม่ให้ส่งผลกระทบ ต่อภาพลักษณ์ของความปลอดภัยในการท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะครับซึ่งก็เน้นย้ำเสมอนะครับเรื่องสวมเสื้อชูชีพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมว่า นักท่องเที่ยวเองก็ต้องฟังเราด้วยนะครับ
ครับอืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยากจะ เดินทางอยากจะไปเที่ยวอยากสนุกนะฮะเราก็ไปทำฝ่าฝืนมาพอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เกิดความสูญเสียนะครับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเราก็จะเสียหายนะครับ
อืม
ก็ในการนี้ก็ได้รับความดูแลนะครับจากมูลนิธินะครับ กุศลศรัทธานะครับเกาะพะงันนะครับได้ช่วยเหลือนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ คืนนั้น ก็คนเดียวนะฮะที่เหลือก็รอดหมด12คนนะ
ค่ะ
อืมครับ
ฮะครับ
ก็ต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะการท่องเที่ยว
ครับ
ชูชีพสำคัญเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คราวนี้มาอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องการเกษตรกันบ้างค่ะท่านรองมะพร้าวตอนนี้แพงแต่ว่าต้องเจอกับโรคระบาดนะคะหนอนหัวดำในมะพร้าวแล้วก็ปาล์มค่ะล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาตรการแก้ไขของเราเป็นยังไงคะ
ครับตอนนี้เนี่ยเราประชุมเบื้องต้นนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางเกษตรจังหวัดนะครับมาหารือกัน คือขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทั้ง ปาล์มนะครับทั้งมะพร้าวนะครับ
ครับ
ค่ะ
มะพร้าวก็20กว่าบาทนะครับแพงนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเหตุนะครับ ปกติแล้วเนี่ยพอฤดูฝนเนี่ย
ครับ
พวกหนอนหัวดำ แมลง ดำหนามมะพร้าว
ครับ
นะครับก็จะ หายไปเองแต่ตอน
ค่ะ
อืม
นี้กลับไม่หายนะครับแม้ฝนลงอะไรก็ไม่หายก็เลยเกิดการระบาดประมาณ1,000
อืม
กว่าไร่นะครับในพื้นที่จังหวัดเรานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นทางเมืองนะครับอำเภอเมืองเนี่ย ก็600กว่าไร่นะครับพะงัน ก็200กว่าไร่แล้วก็จะเป็นชัยยาพุนพินนะครับแล้วก็จะมีบางส่วน แล้วก็จะมี พื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่ของ ทางการดิษนะครับ ก็จะมีพวก นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยมาตรการของจังหวัดเราเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของมาตรการการแจ้งเตือนก่อนนะครับ
ครับ
พอแจ้งเตือนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คงจะให้พี่น้องเนี่ยระมัดระวังแล้วก็มามาตรการการควบคุมนะครับ คงต้องปรับพฤติกรรมการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับ
อืม
ประยุกต์ใช้การจัดการศัตรูพืชด้วยผสมผสานนะฮะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มาตรการการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
การช่วยเหลือเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันมีคงจะมี3วิธีนะครับวิธีแรกก็คือ
ครับ
ตัดแต่ง ถางทั้งหมดเลยถาง
ออกไป
ค่ะ
ใบออกให้หมดเลย
อืม
ครับ
อันดับ2ก็เหมือนที่นำเรียนนะครับใช้แตนเบียนนะฮะ
ไปช่วยกิน
ไปช่วยกินไปช่วยจับมัน
ค่ะ
จะนะ
อันที่3ใช้สารเคมี
ครับ
นะครับสารเคมีเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็60 บาทนะ60 บาทต่อต้นนะครับก็ฉีด30
ต่อต้น
ซีซีมั้งผมประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราเองก็จะรีบดำเนินการนะครับสนับสนุนนะฮะเพราะว่า ในเรื่องของระเบียบกฎหมายเนี่ยตามขั้นตอนของกระทรวงการคลังเนี่ยมีข้อปลีกย่อยเยอะนะฮะเกิดเราทำใช้เงินโดยประมาทก็อาจจะ
ครับ
โดนไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เบื้องต้นนะฮะก็ใช้เรื่องของการ
ค่ะ
แจ้งการเตือนก่อนแล้วก็ควบคุมนะฮะปรับวิธีการ
ค่ะ
อาจจะตัดทางใบนะครับแล้วก็ใช้แตนเบียนไปเท่าที่เรามีอยู่นะฮะสนับสนุนและเดี๋ยวทาง
ครับ
การแก้ไขปัญหาในขั้นรุนแรงเนี่ยถ้าเป็นภัยพิบัติเป็นโรคภัยพิบัติรุนแรงเนี่ยอาจจะต้องหางบประมาณนะครับงบกลางของรัฐบาลเนี่ยทางกระทรวงเกษตรนะครับมาสนับสนุนเราครับก็นำเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราเป็นห่วงนะครับครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีเยอะไหมครับพื้นที่ประมาณ
ก็นำเรียนครับประมาณ 1,000ประมาณ1,000
พันนะพันนะ
อืม
ไร่
ใช่
1,000ไร่
โซนแต่เกาะ
โซนเมืองครับเมืองโซนเมืองนี่600กว่าไร่นะครับเฉพาะในบางเนี่ยก็คงเยอะนะครับ
โซนเมืองเลยไม่ใช่ โอ้ อืม
อืม
เรื่องของหนอนหัวดำ
ค่ะ
ส่วนแมลงหนามดำเนี่ยก็คงแบบมีนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะแมลงหนามดำก็คงเป็นทางเกาะนะครับ
อืม
ก็จะมีเกาะพะงันนะครับแล้วก็การนดิตในเขตอะไรนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือมาตรการนั่นเองนะคะ
ด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้มาอีกแล้วกับงานใหญ่ของสุราษฎร์ธานีเรานะคะงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดประจำปี 2568 ค่ะท่านรองกิจกรรมภายในงานให้เล่าให้ฟังนิดนึงหลักๆมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ปีนี้นะครับเรื่องของกิจกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับของเดืองเป็นกิจกรรมของดีเมืองสุราษฎร์นะครับและกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 68 นะฮะ
ค่ะ
จัดในวันที่ 14 นะครับ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
จำง่ายเลยนะคะปีนี้
ครับจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับก็บริเวณ ตลอดนะครับถนนริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับตั้งแต่ท่าปาวานนะครับยาวนะครับเป็นถึงศาลหลักเมืองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการจราจรนะครับก็จะ หลีกเลี่ยงเส้นทางให้ อำนวยความสะดวกโดยทางตำรวจทาง มูลนิธิกุศลศรัทธานะครับในเรื่องของการจราจรซึ่งก็คงจะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ร่วมบุญร่วมกุศลนะฮะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราทุกปีก็จะมี3หลัก ก็คือ3โซนหลักๆนะที่
ค่ะ
ครับ
เราจัดทุกปีนะฮะก็จะเป็น1ก็เป็นเวทีกลางครับที่จะมีการจัดการแสดง ก็จะมีการปีนี้ก็เป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับท้องถิ่น
ครับ
นะครับท้องที่ท้องถิ่นครั้งที่2นะครับปีที่ 2ก็ปีที่แล้วก็ได้รับ
ค่ะ
การตอบรับนะครับอย่างเนืองแน่นนะครับในการแข่งประกวดร้องเพลงนะครับ
ครับ
แล้ว อันที่2เป็นร้าน นาวากาชาดนะครับใบละ 20 บาทนะครับรายการใหญ่ๆก็จะมีทุกปีนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะครับตู้เย็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ของปลอบใจ
ของปลอบใจหนูได้ทุกปีเลยค่ะของ
อืม
ครับ
ค่ะ
ปลอบใจ
ก็เป็น
เปิดร้านได้เลย
ถ้วยเป็นจาน
ค่ะ
นะครับน้ำยาซักผ้านะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อันที่3เป็นเรื่องของบูธนิทรรศการนะครับการออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีเมืองสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ก็จะมีบูธของเหล่ากาชาดนะครับในเรื่องของการบริจาค โลหิตต่างๆนะครับแต่ไฮไลท์จริงๆเนี่ย คงเป็นเรื่องของ ออกสลากกาชาดนะครับ
อืม
ก็เหมือนทุกปีนะฮะ
ค่ะ
ใบละ 100 บาทนะครับคืนวันสุดท้าย
รางวัล
23 นะครับ กุมภาพันธ์ก็จะมีเจ้าที่จากกองสลากมา
อืม
หม
อืมุ
นนะฮะ
รางวัลใหญ่เป็นอะไรครับปีนี้
รางวัลใหญ่เราคงจะเน้นทองนะครับ
ครับโอ
จังหวัดสุราษฎร์เราชอบ
โอ้โห
้
ทองฮะ
<laughs>
รางวัลใหญ่เป็นทองคำแท่งหนัก
ค่ะ
30 บาท
30 บาทนะครับ
อืม
30 บาทนะครับ รางวัลรอง ก็เป็นทองแท่งหนัก5บาท3รางวัลนะ
ค่ะ
รางวัลใหญ่1รางวัลรางวัลรองก็5บาท3รางวัลที่เหลือก็จะเป็น รถจักรยานยนต์นะครับที่ก็ตามที่เราโฆษณาใน
ค่ะ
สลากกาชาดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนว่า14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ถึง23นะฮะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนมา เที่ยวงานกาชาดกันแต่ที่สำคัญอีกวันนึงฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันรวมน้ำใจนะครับ
วันที่เท่าไหร่ครับปีนี้ครับ
วันที่5 กุมภาพันธ์นะฮะ
อ่
ค่ะ
ก็ขออนุญาตนำเรียนให้พี่น้องนะครับที่มีความจิตศรัทธานะครับมาร่วมนะครับ
า
แสดงน้ำใจนะครับ
ค่ะ
มอบของนะครับที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับสลากกาชาดซื้อได้ที่ไหนครับท่านรองครับนิดนึง
ตอนนี้สลากกาชาดก็ ส่วนใหญ่นะฮะก็ตามอำเภอนะครับ
อืม
แล้วก็เสมียนตรา
ครับ
ครับเสมียนตราอำเภอเสมียนตราจังหวัดที่ทำการปกครองนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไปห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับ
จะมีอาจจะมีบูธไปวางให้ครับผม
อืม
มาให้กันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะท่านรองถือว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้วงของเทศกาลปีใหม่นะคะอยากจะให้ท่านรองได้อวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็เราสองคนด้วยเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็คงใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่
ค่ะ
2568 นะครับ ก็ คงอ้างเอานะครับ บุญญาบารมีแห่ง พระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็บารมีแห่งราชวงศ์จักรีนะครับในหลวงรัชกาลที่10พระบรมราชินีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็น พระบรมธาตุไชยานะครับบรมธาตุวัดแก้วนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับพระอวโลกิเตศวรหลวงพ่อพัดนะครับแล้วทุกท่านนับถือสิ่งไหนก็ขอให้ดลประดานประทานพรให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัว มีแต่ความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งสติปัญญา เฉียบแหลมนะครับแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือพี่น้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกำลังใจเดินทางก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยมีโชคมีชัยทุกคนครับกราบขอบสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะให้ท่านรองได้มีความสุขและแข็งแรงแข็งแรงเช่นเดียวกัน
ครับครับ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไรครับเอาเลยครับเล่นก้าวชาวใต้นี่ต้องขอบคุณนะครับท่านบรรดาทิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านรองครับ
อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้เราพักกันสักเดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาแหลกข้าวกันต่อค่ะ